อาตมา พระอมรเทพฤทธิ์ สังวโร ได้เดินทาง มาจาริกแสวงบุญ และช่วยงาน พระครู ด็อกเตอร์คม สอนณ วัดไทยเชตวัน มหาวิหาร เมืองสาวัตถีแคว้นโกศล รัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดีย นี่คือ วันนี้จะมาถ่ายความคืบหน้า ของ โบสถ์ ที่สำหรับให้พระสงฆ์ ได้ใช้ ในการทำกิจกรรม งานบุญต่างๆของพระสงฆ์ ซึ่งโบสถ์นี้ ได้มีแผนกำหนดสร้างไว้2 ปี ขณะนี้ได้ สร้างมาแล้วประมาณ1 ปี เหลืออีกประมาณ1 ปี ซึ่ง สอบถามจากช่าง และผู้รับเหมาแล้ว คาดว่า จะเสร็จประมาณ ปลายปี 2567 นี้ นี่คือสภาพ โดยรวม ของ โบสถ์ อันนี้อาจจะมาขึ้นมาอยู่ ชั้นที่เป็นหลังคาโบสถ์ ซึ่งความคืบหน้าเสร็จไปแล้วประมาณ 50-60% คาดว่าออกพรรษาหรือปลายปี 2567 นี้ โบสถ์นี้ก็จะสร้างแล้วเสร็จ และก็จะมีการเฉลิมฉลอง ให้กับผู้ที่ทำบุญ และผู้ที่จะมาร่วมทำบุญต่อไปในอนาคต ซึ่งจะเป็น โบสถ์ที่มีความงดงาม สวยงามเป็นอันมาก ก็ขอให้ญาติโยม ได้สัมผัสได้เห็นว่า ทางวัดไทยเชตวัน ได้มีการทำการสร้างโบสถ์ ขึ้นมาเพื่อเป็นการ สืบทอดพระศาสนาให้มาสู่แดนพุทธภูมิ ประเทศอินเดีย อันนี้คือสภาพโดยรวมอาตมาอยู่ชั้น จะถึงหลังคาโบสถ์แล้วโยม อันนี้จะขายสภาพโดยรวม ของวัดไทยเชตวันซึ่งมี บรรยากาศร่มรื่นมีต้นไม้อยู่เป็นจำนวนมาก ก็ขอให้ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ทุกท่าน จงพบแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา จะทำกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการเทอญ